ช่วงหุ้นเด่น DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับคุณเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสัปดาห์นี้หุ้นเด่นๆสวยๆกราฟดูแล้วน่าจะมีโอกาสไปต่อได้นะคะ ที่เฟ้นมาเพื่อนักลงทุนจะเป็นตัวไหนคะ
วันนี้เลือก 175 นะครับ เป็นตัว Geely Automobile ลองหาจังหวะในการเทรดดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้หุ้นทุกตัวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่rebound ขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ปิดอยู่ตรงที่บริเวณ high ใกล้ๆเดิมเพื่อที่จะทำ all time high นะครับ ตัวนี้ถ้าสมมติไม่อยากไล่ราคาก็ตั้งรับเก็งราคา โดยมีจุดบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ ที่บริเวณ 8.5 เหรียญนะครับ ถ้า 8.5 เหรียญไม่หลุดนะครับ ราคายังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็หาจังหวะซื้อ call เก็งกำไรครับผม
ค่ะ ก็เก็งในรอบหนึ่งสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ภาพกราฟสวยนะคะ ได้ค่ะกราบขอบพระคุณกลยุทธ์เช้านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เป็นหุ้นเด่นนะคะ ในตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะ ที่คัดสรรมาแล้วในเชิงของกราฟเทคนิคนะคะ ก็สามารถเทรดนะคะผ่าน DW ของ 28 Macquarie ได้ long call นะคะ ก็จะมีตัวย่อคือ GEELY 28C 2406A ค่า Gearing 5.4 Sensitivity 0.23 นะคะ นักวิเคราะห์สแกนนะคะ ในส่วนของกราฟเทคนิคมาให้แล้วนะคะ แล้วก็เลือกสรรหุ้นที่เป็นหุ้นอ้างอิงนะคะ ผ่าน DW อ้างอิงกับหุ้นฮ่องกงนะคะ ท่านสามารถเทรดหุ้นฮ่องกงผ่าน DW ของหมายเลข 28 Macquarie ได้ค่ะ ก็สามารถเทรดตัวนี้ได้เลยนะคะ และนอกเหนือจากนี้ท่านสามารถที่จะติดตามมุมมองของนักวิเคราะห์นะคะ ได้ทาง LINE ค่ะ สแกน QR Code ข้างจอหรือเพิ่มเพื่อน @thaidw รวมไปถึงกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมจาก DW28 Macquarie เพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการเข้าไปเลือกดูหุ้นอื่นตัวอื่นๆนะคะ รวมไปถึงเรื่องของตาราง Gearing Series ต่างๆนะคะ ก็สามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie ค่ะ
DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com